เรื่องเตือนภัยมาให้ดูกันคนที่ทำงานดึกๆหรือคนที่ต้องออกไปทำงานเช้ามืดไปนั่งรอรถเหมือนสาวคนนี้เนี่ยนะคะจะระวังตัวยังไงคะในเมื่อผู้คนที่คิดไม่ดีคิดร้ายเนี่ย
อืม
เขาจ้องจะทำไม่ดีอยู่เนี่ยดูรถกระบะคันนี้นะคะ
ครับ
มาจอดเลยป้ายรถเมล์มานิดนึงแล้วเดี๋ยวผู้เสียหายเนี่ยเขานั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์สีเหลืองๆตรงที่เราชี้ลูกศรไว้ให้ดูนะคะ
อืม
คนขับกระบะลงมาจากรถ
ครับ
แล้วก็ทำเหมือนเหมือนจะมารอรถหรือจะมาทำอะไรแถวเนี้ยเดินช้าๆ
อืม
แต่ในในมือเห็นไหมล้วงกระเป๋าล้วงอะไรสักอย่างออกมาแล้วก็เดินตรงไปที่ผู้เสียหายที่เขาล้วงคือปืนค่ะ
อา โอ้
เอาไปจี้ผู้หญิงคนนี้แล้วเหมือนพยายามจะบังคับให้เขาขึ้นรถไปด้วย
นี่ครับ
นี่ยื้อยุดฉุดกระชากกันสุดท้ายผู้หญิงคนนี้วิ่งหนีออกมาได้นะคะ
โอ้ โอ้
ส่วนคนขับรถคันนี้ที่ชักปืนออกมาเนี่ยก็มองซ้ายมองขวาแล้วกลับขึ้นรถตัวเองขับออกไป
โอ้
โอ้ทำกันง่ายๆแบบนี้ถ้าผู้หญิงคนนี้หนีไม่รอดจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ดีนะที่เขาไม่เขาไม่ยิงเลยเมื่อกี้
ถูกบังคับให้ขึ้นรถ ใช่
เออ
เออจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้คือไม่รู้เลยนะคะ
ครับ
ทีมข่าวเราติดต่อไปที่ผู้เสียหายค่ะไปพูดคุยกันบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งนะคะมารอรถเมล์จะไปทำงานที่สนามบินดอนเมืองนะคะแล้วก็เห็นแล้วว่ารถคันนี้มาจอดผู้ชายลงมาทำท่าทำทางเช็ดกระจกค่ะแล้วก็เดินเอาปืนมาจี้เลยบอกเธอให้ไปขึ้นรถบังคับให้ไปขึ้นรถตอนนั้นตกใจค่ะรีบสะบัดจนหลุดแล้วก็วิ่งหนีออกมาได้ค่ะ
พอจอดสักพักหนึ่งเห็นผู้ชายลงมาเหมือนประมาณว่าเช็ดหน้ารถเช็ดหน้ารถดูอะไรเงี้ยทำให้เราเอะใจว่าแบบเอ้ยเขาคงไม่มาทำกันหรอกมั้งเขาแค่เช็ดรถเขาหนูก็หันมองหน้ารถของหนูไปพอสักพักหนึ่งเขาก็มาถึงตัวแล้วมาโอบเลย แล้วเขาแบบพอหนูก็ออกเอ้ยใครโอบอะไรเพราะมันมืดมากมองไม่เห็นหนูก็เห็นเอ้ามีปืนด้วยนี่หนาอะไรเงี้ยหนูก็เอาตกใจว่าอะไรแล้วเขาก็ระหว่างโอบนี่เขาก็พูดด้วยว่าอ่ะนะไปขึ้นรถขึ้นรถอะไรเงี้ยค่ะหนูก็แบบอ้าวขึ้นรถอะไรแล้วเห็นมีปืนหนูก็แบบรีบสลัดตัวเขาออกแล้วก็วิ่งหนีประมาณวิ่งออกให้หลุดจากตัวเขาประมาณสามถึงสี่ก้าวเนี่ยค่ะ แล้วเพื่อดูว่าเขาจะวิ่งตาม
อืม
อืม
มาไหม
แล้วจังหวะดีจริงๆนะ
ครับ
มีรถเมล์มาค่ะเธอก็เลยขึ้น้รถเมล์ไปเลย
โอ อา
แล้วก็ตอนนี้ไปแจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะอยากให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้ไม่รู้ว่าจะมาทำกับเธอซ้ำไหมหรือจะไปทำกับใครแบบนี้อีกหรือเปล่าค่ะส่วนทางตำรวจสภ.ลำลูกกาบอกว่าตอนนี้ให้ตำรวจไปไล่กล้องวงจรปิดดูตามเส้นทางแล้วนะที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยไปดูนะมาจากไหนแล้วขับไปไหนต่อไปทำอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าค่ะขอให้จับได้โดยเร็วนะคะแบบนี้อันตรายมากๆค่ะ
อืม อืม ครับ น่าจะเห็นป้ายทะเบียนรถกระบะอยู่นะครับ
ค่ะ